Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย มา Vel'Koz skin ใหม่ ชื่อ skin ว่า B Cos มั้ง skin ธีมผึ้งผึ้งอวกาศ เฮ้ย ดูหน้ามาดิ น่ารักดีนะ ทำมาเป็นไง ดอกไม้ เฮ้ย ผึ้งหลุดออกมาแล้ว <laughs> โคตรน่ารักอะ โอเค โอเค อย่าดัน อย่าดัน น้องเคิร์นจะมา นานเหลือเกิน ตามมันเพื่อน สวย อุ้ยเอ็ดเดียว ด้วย ยูมิเก็บหมดปะเนี่ย เออ เออ โอ้มันยังได้อยู่ minion ตี260แรงให้เราเพื่อน ถ้ามัน เอาผมได้คิวเฉย น้องเคิร์นเข้าลึกไปเพื่อน ถอยออกมาก่อน ผม slow ให้ เอ็ดเดียวยิงมัน โอเคสวย น้องเคิร์นไม่ตายด้วย ยังไงยูมิ minion เป็นล้าน โอเคสวยเอ็ดเดียว โอ้ยมีคนมาเพื่อน ลาก่อน โดนไหม แฟด ลากมาหน่อยลากมาหน่อยเฮ้ยได้สวย มังกรไหม เอามังกรเนี่ย โอ้ตายวะ เฮ้ยรอดไม่ตายไม่ตาย เอ้า ไปมันมังกรมันมังกร โอเคมันอีไปแล้วด้วย เอ็ดเรียว ดูหน้าที่ เอ้า เฮ้ยผมขัดโคตรสวยเอาเดี๋ยว มันเจ้าเนี่ยเวลคอร์สช่วยด้วย เออตายไปถ้าจะลงแต่ support ลุมมันลุมมัน ฮิวเพิ่งจะมาฮิวถ้าเมื่อกี้ฮิวผมอาจจะรอด อุ้ยไม่โดน เอ็ดเดียวได้หมด สวย ตัวอะไรมาฮัลโหลเอ็ดเรียวช่วยด้วย โอเค สวยเอาวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวแบกมาแล้ว เอามันเพื่อนฆ่ามัน เออ มาช่วยเพื่อนเอามังกรก่อน โอ้ยผมตายวะ <laughs> โดนอันติไบอา แต่เพื่อนน่าจะเก็บหมดแล้วนะ อ้าวเพื่อนเรามาหมดสวยเอทอกเอทอกเอทอกคนเดียว บอกแล้วลามังกรโอเค เอทอก 1v9 <laughs> ตาย เฮ้ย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  ไปไหนละ ห้ามมันดิ ปิ้ว ปิ้วเฮ้ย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  เอามันเอามัน โอ้โหโคตรแรง เฮ้ยเอ็นเดียวโดน แฟดมาแฟดมา เฮ้ย เฮ้ยมันโดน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  อ๋อผมโดนว่ะ เป็นคำพูดไม่ใช่โอเคผมรอด มันโดนก็ได้ ฆ่ามันเพื่อน สักพักโดน skill ยูมิ ยูมิรอดไหมโดนเอทอกโอ้โหมันออกชูริยามา ช่วยช่วย เฮ้ยมีคนโดน เสียงพึ่ง เฮ้ยมันจะเอาผมเอามาดิทุกคนโอ้ยหายไปเลยวะ ผมเริ่มแรงแล้ววะ อันนี้คาป้อมเลยเหรอใจเย็น เฮ้ยนั่นมันป้อมเขา ยูมิ <laughs> โอ้โหโคตรน่าสงสาร ไม่เอาคาป้อมเลยทีมเรามันเถื่อนเกิน นี่เรียว solo queue เลบองวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค โอเคเขาวันเดียวละจีจี เฮ้ยผมได้ double kill เฉย <laughs> เฮ้ยอาคาริทะเลบวกบวกบวก เออมาทางนี้มาทางนี้ ปึ้ง ปึ้ง เอ้ย แล้วเกฟไปทำอะไรตรงนั้น โอ้โหจันหน้าแฟดอีกไนท์ใส่เกฟ โคตรสุด อ๋อ เฮ้ยจริงจริงจริงหลุด ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ่าฮะมาแล้ว อ้าว สวย อันติใช้คุ้มมากเลยมุมนี้ ชนะไฟชนะไฟโอ้ลุยลุยลุย เก็บหมด เอาวะ การบ้านเพื่อนๆการเรียนมันจะเอาเป้าไหมเนี่ย โอ้โหมันแฟดใส่กูด้วย ข้ามานะคลิ อย่าบอกนะว่า 1v2 โอเค เฮ้ย บอลลอนบอลลอน รอรอเดี๋ยวเพิ่งตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหเลือดลูเชียนหายไปไหนวะ ไม่รอหน่อยเหรอเพื่อน ชัดดาว วิ่งไปรับอยู่วิ่งไปรับอยู่โอ้โหการเล่นแม่งโคตรแว้นนะดูดิ อ๋อ ถ้ามันสวย การเล่นเลือดหนึ่งแต่แบบวันช็อตผมได้โคตรแรง ดันลึกกว่าเราเฮ้ยตัวอะไรอะ โอ้โห โอ้โหดูการเล่นเขาแรง ดูมันแว้นดีใครไปไล่ทันน่ะโหล ตัวแม่ง โง่ไอ้สัสเอ้ย ไอ้หมอนี่ไม่มองจอ ไม่เอาน่า โอ้โหผมโคตรแรงเลยจะหน้าตายปะเนี่ยทีเดียวเอง ให้มัน มันมีวอร์ดใครไป โอเคสวยลูเชียน โล่จะหน้ามันขึ้นทันเมื่อกี้ ผมว่า damage ผมน่าจะเยอะอยู่นะเกมนี้ เอ้ย ไม่เอาตัวนี้ได้ไหมอ่ะ ใจเย็นใจเย็นโอ้โหลูเชียนเข้าไปทำอะไรอ่ะ เอาอะไรไปกันครับเนี่ย ดูมันแฟดใส่ผมดิ โอ้โหแฟดอาร์ใส่ support เกิน โอ้โห <laughs> คาริ teleport ไปจะ backdoor ดีเจ